บทเรียนเรื่องตัวสะกดมาตราแม่กม
กอสะกดมอ นี้ก็มาตราแม่กม ผมงามเติมความเข้มคม เป็นคำแม่กมสะกดมอ มอม้าวิ่งหอขอจดจำเหล่านี้คือคำแม่กม กอสะกดมอ นี้ก็มาตราแม่กม ผมงามเติมความเข้มคม เป็นคำแม่กมสะกดมอ มอม้าวิ่งหอขอจดจำเหล่านี้คือคำแม่กม กอสะกดมอ นี้ก็มาตราแม่กม ผมงามเติมความเข้มคม เป็นคำแม่กมสะกดมอ มอม้าวิ่งหอขอจดจำเหล่านี้คือคำแม่กม
มาตรากลมคือ คำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด เช่น ขอโอะมอขม หออมอหอม ยอเอียมอเยียมไม้เอกเยี่ยม ปลออมอปลอม ถอแอมอแถม กรอโอะมอกรม กรออมอกลอมไม้เอกกล่อม กลมกล่อม ตออูมอตูม ตออามอตาม ตูมตาม กอแอมอแกไม้โทแก้ม บออุมอบุมไม้จัตวาบุ๋ม แก้มบุ๋ม ฝึกอ่านคำมาตรากลม ต้วมเตี้ยม ตออัวมอตวมไม้โทต้วม ตอเอียมอเตียมไม้โทเตี้ยม ต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยม อ่านว่า ต้วมเตี้ยม ชออุมอชุม นออุมอนุม ชุมนุม ชุมนุม อ่านว่า ชุมนุม อโอะมออม ยออิมอยิมไม้โทยิ้ม อมยิ้ม อมยิ้ม อ่านว่า อมยิ้ม ยออิมอยิมไม่โทยิ้ม ยอแอมอแยไม่โทแย้ม ยิ้มแย้ม ยิ้มแย้ม อ่านว่า ยิ้มแย้ม มออูมอมูม มออามอมาม มูมมาม มูมมาม อ่านว่า มูมมาม ตออูมอตูม ตออามอตาม ตูมตาม ตูมตาม อ่านว่า ตูมตาม ห้อมล้อม หออมอหอไม่โทห้อม ลออมอลอไม่โทล้อม ห้อมล้อม ห้อมล้อม อ่านว่า ห้อมล้อม มออมอมอม มอแอมอแมม มอมแมม มอมแมม อ่านว่า มอมแมม นออุมอนุมไม่เอกนุ่ม นออิมอนิมไม่เอกนิ่ม นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่ม อ่านว่า นุ่มนิ่ม รออุมอรุมไม่เอกรุ่ม รออามอรามไม่เอกร่าม รุ่มร่าม รุ่มร่าม อ่านว่า รุ่มร่าม ซออุมอซุมไม่เอกซุ่ม ซออามอซามไม่เอกซ่าม ซุ่มซ่าม ซุ่มซ่าม อ่านว่า ซุ่มซ่าม งออมองอม งอแอมอแงม งอมแงม งอมแงม อ่านว่า งอมแงม ซออมอซอไม่เอกซ่อม ซอแอมอแซม ซ่อมแซม ซ่อมแซม อ่านว่า ซ่อมแซม ตอโอมอตมไม่โทต้ม คอเอะมอเค็ม ต้มเค็ม ต้มเค็ม อ่านว่า ต้มเค็ม ดออือมอดืมไม่เอกดื่ม นอโอมอนม ดื่มนม ดื่มนม อ่านว่า ดื่มนม ห้ามปราม หออามอหามไม่โทห้าม ปรอามอปราม ห้ามปราม ห้ามปราม อ่านว่า ห้ามปราม เพิ่มเติม พอเออมอเพิ่มไม่เอกเพิ่ม ตอเออมอเติม เพิ่มเติม เพิ่มเติม อ่านว่า เพิ่มเติม กอแอมอแกไม่โทแก้ม หอมอแอมอแหมไม่เอกแหม่ม แก้มแหม่ม แก้มแหม่ม อ่านว่า แก้มแหม่ม ธรรมเนียม ทอรอหัน อ่านออกเสียงเป็นไม้หันอากาศ มอม้า อ่านว่าทออำทำ หรือว่าทออะมอทำ นอเอียมอเนียม ธรรมเนียม ธรรมเนียม อ่านว่า ธรรมเนียม ครอโอมอโครม ครอามอคราม โครมคราม โครมคราม อ่านว่า โครมคราม ซ่อมเสริม ซออมอซอไม้เอกซ่อม สรอเออมอเสริม ซ่อมเสริม ซ่อมเสริม อ่านว่า ซ่อมเสริม รอเรือควบกล้ำกับสอเสือเป็นคำอักษรควบไม่แท้ เราจึงเขียนคำอ่าน เวลาอ่านเราจะไม่อ่านออกเสียงรอเรือนะคะ กลมกล่อม กรอโอมอกลม กรออมอกลอไม้เอกกล่อม กลมกล่อม กลมกล่อม อ่านว่า กลมกล่อม ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนเรื่องมาตราแม่กม วันนี้หมดเวลาลงแล้ว คุณครูขอให้นักเรียนตั้งใจฟังคลิปวิดีโอซ้ำอีกครั้ง แล้วฝึกอ่านแล้วฝึกเขียนตามไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ทำแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบหมายทำให้เรียบร้อยด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ